พ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับเนาะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมเสียโอปอใน เอฟ ซี นะครับผมวันนี้เราอยู่กับพ่อพันธุ์นะครับผมงวดเมื่อกี้
ครับผมสวัสดีครับผม
นะฮะ ศูนย์หกนะพ่อเนาะ
ครับผม
โอ้ยศูนย์หกนี่แม่นสมคำล่ำลือนะครับ
ครับผม
อืมวันนี้มาถึงบ้านพ่อเลยครับวันนี้เป็นยังไงเนาะพ่อ
ผมมาเพิ่งมาจะไปอ่าไปอ่ากราบหลวงพ่อปู่คำชะโนดย่าที่ตุมาเพิ่งกลับมา
โอ้ครับผมครับครับ
โอ้โทรหาบ่ติดแหมพ่อ
ครับผม
โทรหาพ่อไม่ติด
อ๋อครับผม
อืม เป็นยังไง
เป็นไงแล้วบ่เลย
เอฟ ซีถือหลายปะ
ทั้งทั้งพี่บุญรักนี่ได้หลาย
บ่
ครับผม
โอ้
อืม
ตอนนั้นพี่บุญรักมันมันมันมามาพร้อมกับจอนบ่อยู่เฮียนเฮาบ่ล่ะ
ครับผม
ค่ะ
นั่นล่ะพี่บุญรักเขาเจ้าอยู่ได้หลายอยู่
โอ้แล้ว เอฟ ซี โทรหาหลายปะครับทีนี้
อันนี้ทั้งทั้งบ่ได้ซื้อหรือว่าย่างน้ำการน้ำงานทั้งบ่ได้ซื้อทั้งว่าผมปล่อยเอาเสียงไว้แล้วบ่นั่นไหม
เออ
อืม
นี่แหละครับผม
พ่อมาให้เท่าใดก็ฮู้บ่
อืม ศูนย์หกศูนย์หก
ศูนย์เก้ากับศูนย์หก
ศูนย์เก้ากับศูนย์หก
ใช่ใช่ที่เน้นเลยนะพ่อเนาะ
โอ้
ครับผม
งวดนี้บ่ได้ย่าง
ครับ
วันนี้ตามถึงบ้านเลยนะพ่อเนาะ
ครับผม
โอ้ดีมามาแสดงความดีใจกับคุณพ่อนะครับผมเมื่อกี้วนหาบ้านอยู่
โอ้นี่ละผมอยู่สิแล้วนี่คือทุกนี่สิคือตาเสียเห็นละ
อยู่ตรงไหน โอ้ ครับผมเอาวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมแสดงความดีใจเนาะ
ครับ
ครับส่วนมากเลขของคุณพ่อเนี่ยเป็นเลขสูตรหรือเป็นเลขฝันทำไมแม่นจังพ่อกี่งวดแล้วนี่
นี่งวดที่งวดที่สี่เข้า
งวดที่สี่
เอาผมอยู่กับเสียเนาะเอาบอยเก้าแปดมาสี่ห้า
ครับ ครับ
มามาให้ห้าเก้าออกเก้าห้างวดนี้ผมให้ตรงๆเลย
อ่าศูนย์หก
ครับผม
อืมโอ้แม่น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 ครับ <laughs>
พ่อเป็นสูตรคำนวณบ่จ้าหรือเลขฝัน
บอครับผมผมนอนฝันก่อนเลยอันอันเจ
อืม
ครับ
ผมผมนอนฝันก่อนนอนฝันแล้วผมผมนอนอิ่มแล้วผมได้ฝันแล้วเออโอเคแล้วผมจึงไปตีออก
อืม อื
อืม
นี่ละ
ม เป็นเลขฝัน
ครับผม
ค่ะ เข้าสู่งวดเลยเนาะค่ะ
ครับผม
ตอนนี้โทรศัพท์ปิดเครื่องไว้
เพราะครับผม
คนโทรหลายบ่พ่อ
อุ้ยผมว่าเนี่ยนั่นผมอยู่นั่นเลยเว้ย
เอารับสายแหน่เด้อห่าเขาให้ค่ากาแฟ
ครับผมครับครับครับผมครับผม
เออ
โอ้ย ทางช่องโทรปานใดก็บ่ติดเว้ย
ครับผมครับครับผม
ก็เลยมาถามทางมาเรื่อยๆครับเลยมาถึงบ้านนี่
ครับผม
ค่ะ
แหละครับ
ครับผม
เอากดไลค์กดแชร์นะคะ
ครับผมความ
ครับ
เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็ได้เป็นกำลังใจให้พ่อคำพันธ์เนาะค่ะ
โอ้แม่นแม่นจริงๆ
ครับ
ที่ว่าคันบ่ถือสีย่างเนาะฉายาเนาะงวดนี้บ่ได้ย่างได้นั่งกับหม้องมีแต่คนมาหาแม่นบ่พ่อ
ครับ ครับผมครับผม
สี่งวดติดใช่ไหมพ่อ
ครับในงวดที่สี่เข้าครับ
งวดที่สี่เข้างวดต่อ
อุ้ยคือแม่นแท้
ครับผม
ไปคืองวดที่ห้าใช่ไหม
ครับผม
สุดยอดสุดยอดค่ะ
แม่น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 จริง
แม่นอีหลี
เออ
ๆอืมโอ้เลี้ยงหมาไว้หลาย
บัดนี้
ครับเรื่องเอาบุญนี่ละมันออกมาสี่มันออกมาสี่ตัวผมตีเสร็จแล้วมันออกสี่ห้าไหม
อืม
เออ
เนี่ยนะหมานำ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 พานำพา
อืม
งวดงวดสี่ห้านั่นแหละครับ
ครับผมเนี่ยนะผมเลี้ยงหมาหมาผมออกลูกสี่ตัว
อืม
เออ
ผมจะบอกกันนั่นอยู่
อืม
อืม
ค่ะ
<coughs> งวดสี่ห้า
ครับ
บัดนี้พ่อมีสูตรบ่ค่ะ
บ่ครับบ่ทันได้มีครับ
คือจะฝันแล้วก็
ฮะ
เป๊ะเลย
ครับ นี่ล่ะให้ผมฝันแล้วผมจะตีออกมา
โอ้ งวดที่แล้วฝันจั่งใดเกาะค่ะ คือแม่นอยู่
งวดที่แล้วฝันว่าจังซี่ผมฝันว่าพ่อพ่อกับแม่ผมนี่มามานี่มามานี่ล่ะมามาเฮียนนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
โอ้ยกูฝันเห็นผู้เฒ่านี่พ่อกูก็ตายแล้วเนาะว่าผมคิดจังซี่พ่อผมก็ตายไปนำศูนย์บ่บ่บ่ศูนย์หกกับศูนย์เก้าเขาก็บ่หอนขึ้นนะลงผมว่าจังซี่
จ้ะ อ๋อเคย
อืม
นี่ล่ะ
ฝัน
ครับผม
ฝันคือเป็นออกเลยเนาะค่ะเนาะคันฝันจั่งซี้เนาะ
ครับผม
อา
<chuckles> หมาน้อยหลายพี่น้อง
เออไป
บาดนี้
เดี๋ยวผมผมมาพึ่งมาว่ามันครึ่งชั่วโมงผมคั่วป่าไว้ได้แล้ว
จ้ะ
อ๋อ ไปคำชะโนดเพิ่งมา
อ๋อ
ครับผม คนนี่ปันไหลปันนั้นเทน้ำเททา
บ่
ครับ
ไปได้ตัวดีมาไหมเนี่ยไปคำชะโน
อืม
บ่ผมบ่ได้ผมบ่นั่นเลย
ดน่ะ บ่
อืม
ครับ
นึกว่าไปขอตัวดี
ผมไปกราบปู่กับย่า
อืม
เออ ๆ ๆ ครับผม
ค่ะ
นี่ล่ะ
มีเหตุการณ์อะไรที่มันมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังไหม?
อันนี้เนาะ
เงียบ ๆ ลูกเงียบ ๆ เออ
นี่ละนี่นี่แล้วก็
เออ ๆ
นี่แล้วก็ผมบ่ยอมมามันมันหมาหลาย
จ้ะ บ่เป็นหยังดอก
เออๆๆ
มาหน่อยเออครับผม
ค่ะพ่อมาเล่นนำกันสิได้รู้เรือน
ครับผมนี่ละนี่ละรวยหัวจนบางทีละอัน
เออ จ้ะ คือพ่อสิบอกอย่างเดียว
เจ้เอ้ย ครับ
เอาสิรวยบาดนี้ล่ะ เข้าดู๋ปานนี้
ครับ ครับ
เอฟ ซี เพิ่นให้ตามขนาดเลยเดะ
สี่สี่
บ่เอา
งวดซ้อน
แม่น
เอาบุญคุณเด้อบุญคุณเด้อเอฟ
จ้ะ
ซี ทุกคนครับผมผู้ถือผู้บ่ถือเอาหรือว่าผมก็
เป็นจั่งใดอั่น
ภูมิใจนำเอา
ก่อนเลขออกนี่ เอฟ ซี โทรหาหลายบ่ค่ะ
โอ้ยผมแต่แต่เมื่อวานยามคืนสามทุ่ม <laughs> ที่ผมเอาผมคือบุญบุญผมบ่ได้รับแน่นอนแม่
สายไหม้เลย
ครับ โอ้ว่าผมบ่ฟังเนาะเรียนบัดสิบเจ็ดจังหวัดสิบเก้าจังหวัดภาคอีสานเฮากรุงเทพ้
นั่น โอ
ใต้
ทั่วประเทศเลยตั่ว
เหนือเหนือ
เออ
นี่
เชียงใหม่
ครับ
เชียงใหม่
<laughs>
เออ
ไรแต่ลำปาง
โอ้
เขาโทรมาหานะ
นครสวรรค์กำแพงเพชร
อืม
แม่นเบิดไสนี่ครับผม
ป๊าด ทั่วประเทศดังแรงว่าซั้นเถาะ
ครับ
แสดงว่าดังคักเลย
สี่งวดติด
ใต้นราธิวาส
ป๊าดโธ่
โอ้
คือเก่ง
พัทยา
โอ้
เขาโทรมาหาพ่อเลยนะ
ครับ
อืม
พ่อมาผมแต่ละงวดเดี๋ยวแล้วผมผมไปออกคลิปปุ๊บไปหาเสียนบ่
ครับ
อือ ๆ
พอเดียววันเดียวกับป้าวันเดียวพ่อวันเดียวนั่นอันนี้อยู่
อืม
เออ
โอ้ยผมจะผมจะผมอยู่
มัน
โอ้ยผมจะเมียบ่มีรับคำพร
<laughs> ค่ะ
โอ้ยว่า
เอา ผู้ใดมีโชคมีหมานอยากให้ค่ากาแฟคุณพ่อก็
ก็โทรหาคุณพ่อนะครับผม
โทรด่วนเนาะค่ะเนาะ
เบอร์อะไรครับพ่อ?
ผมก็จำว่าได้อีกแล้วบัดนี้นี่นี่เราจำว่าได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่
ว้า
ค่ะเอาแล้วค่อยทักหากัน
นั่นดอกผมจะ
เออ
ครับผม
อันนี้คือมาดีใจนำเนาะ
อยู่นำเสียละ ครับ
ครับ
ค่ะ
ผมขอบคุณหลายๆครับ
โทรหาพ่อบ่ติดก็เลยซอกหาจนฮอดเรือน
ครับผม
ครับ
ซั้นเดะ
ครับผมครับ
เอฟ ซี ก็ว่า
อืม
ตามพ่อให้หน่อย ตามพ่อให้หน่อย อ่า วันนี้ตามให้แล้วนะครับ
จ้าพิมพ์
ครับ
อืม
รอไว้เด้อสำหรับ เอฟ ซี ที่รอเนาะค่ะเนาะ ก็พ่อคำพันธ์
พอดีผมผมรุ่นอยู่
ฮะ
เพิ่นท่าอยู่เดะ
เนาะรุ่นอยู่สแบงเลยผมไป
เออ ๆ ๆเป็น
มาแต่มาแต่อ่านคำชะโนดผมนั่ง
อืม
ครับผม
รุ่นอยู่ ผมก็บ่ปากเขาเจ้ามันมีเรื่องหลายอย่างหลายแนวเนาะ
เออ เออ
อือๆ
ผมก็จะบอกนั่งหาผมก็นั่งของผมดอก
นั่งลุ้นอยู่คนเดียวน่ะ
นั่งอยู่คนเดียว
หลานบักหนึ่งมันมากรุงเทพมันขับรถมาพาไปอันนั้นคำชะโนดน่ะ
อืม
เออ
บักหนึ่งอ้ายบักนี้ <coughs> ผมก็นั่งรุ่นอยู่เลขท้ายสองตัวหมุนครั้งที่หนึ่งหมุนครั้งสุดท้ายเอาไหมนั่นเนาะหนึ่งหกว่ะ
อืม ว้าย
มึงว่าหกนี่มาโหมันวันศุกร์มันหนีหกหนีเจ็ดมันเรียกมาออกนะวะ
เออ
ไปขึ้นทั้งเทิงบ้านเนี่ยไม่ห่วยผมได้คิด <coughs> ผมได้คิดเจ็ดศูนย์หกห่วยกูได้กูได้เขียนลงกูได้ปล่อยยังไงศูนย์หกเนี่ยมาพวกนี้เนี่ยผมผมคิดล้ำล้ำมาว่า
อืม
เออ
นี่ของคุณพ่อฟันมาเนาะค่ะยกให้เบิ่งแหน่จ้ะ
นี่แหละครับผม ครับผม ครับ
อันนี้งวดที่แล้วเนาะค่ะที่พ่อเราฟันไว้
ครับ
อืม
เก้าศูนย์หกศูนย์ ปรากฏว่าเลขออก อั่น เจ็ดศูนย์หก เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ แม่นจริง ๆ เนาะค่ะเอฟ
แม่นสมคำล่ำลือนะครับ
ซีค่ะ พ่อคำพันธุ์เนาะค่ะ ค่ะ
ครับผม
แม่นคักนะครับผม
คือจะรอฝัน
สี่งวดงวดนี้งวดที่ห้าแล้วพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ติดกันเลยใช่ไหม
งวดนี้นี่งวดที่สี่ครับ
งวดงวดที่สี่
งวดที่สี่ อืม
ครับ งวดที่ห้าที่จะผ่านจะผ่านไปทางนั้นนะครับผม
ที่ที่ที่กำลังจะถึง
อืม
ครับผม
อืมก็
แต่ว่า บ่ทันมีเลขมักเลขชอบเลยเนาะ
บ่บ่ทันบ่ทันแน่นั่นบ่ละมื้อวันที่สิบ
อืม
สิบสี่ สิบห้าว่าเฮ้ยเจ้าคนนั้นเด้อเดี๋ยวผมสิบอกให้
ต้อง ต้อง ต้องรอให้ฝันก่อน
ครับผม
ต้องรอให้ฝัน
ต้องรอ
รอผม
ก่อน
ฝันฝันคิ้ว
ฝันก่อน
นะครับอืม
เลยเนาะ
ครับ
ฝันจั่งถูกซุงวดเดะ บอกความฝันนี่
ก็คือเข้ามาแล้วสี่งวดนะ เอฟ ซี นะ
ครับ
ครับผม คือต้องรอ ต้องรอให้พ่อฝันวันนี้ก็แนวทางตัวเลขก็ต้องรอก่อนมันเพิ่งออกนะพ่อเนาะ
ค่ะแสดงความ
ครับผมครับผม
อืม
ดีใจนำเนาะค่ะเนาะ
อืม มาดีใจกับคุณพ่อ
ครับผม ขอบคุณหลาย
เก้าศูนย์หกศูนย์
ๆครับผม
เนาะค่ะ คุณพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ เอาผู้ใดมีโชคมีหมานสิให้ค่ากาแฟพ่อก็ได้เนาะค่ะ พ่อก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
ความจนความทุกข์ยาก
พ่อฝันก็บ่ได้ซื้อแม่นบ่ส่วนมาก
บ่
ส่วนมากบอกเขาเหรอครับพ่อ
ผม
อืม
คือได้ซื้อบ้างไหม
ผมนั่นน่ะ
เออเออเออ
โอ้สาธุเงินหลานมามันก็ให้ไปซื้อลอตเตอรี่มันก็บ่เข้าซะผมไปมันอันนั้นมันผมมันหลายอย่างหลายอย่างนะ
ค่ะ
มันออก
ครับผม
<giggles>
หนึ่งหกเนาะ
ครับผม
อืม
อ้าวบ่เป็นหยัง บอกแม่นก็เอาล่ะเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผมครับผมครับ
แต่ว่า คันพ่อคำพันธ์ได้ฟันนี่คือ เพิ่นจะฟันล้านเปอร์เซ็นต์พู้นเดะ
ครับ
งวดนี้มั่นใจอีกบ่ว่าสิเข้าอีก
อันนี้
งวดที่สี่นี่
อันนี้อันนี้ผม ผมบ่ทันได้นอนบ่ทันได้ฝันเด้อ อันนี้ผมบ่ทันได้ว่า
เออ
ครับ
เดี๋ยวจะว่าตั๋ว เอฟ ซี ทั่วประเทศอยากอายเพิ่น
อืม
ค่ะ
นี่เด้อ
ฝันแล้วสิเว้าสู่ฟัง
เออให้ผมนอนไว้จัก สองสาม คืนผมไป
อืม
นั่นให้ดอกบัดนี้ ผมสิเด็ดตัวเดียว
ครับ
ฮะ
เด็ดๆตัวเดียวเลย
เออ ให้ผมนั่งคิดนอนคิดคักก่อน
อืม
เออ เอาโอเค
เออ
สิเด็ดจักโตเกาะพ่อ
<coughs> เด็ดให้บ่เกิน <coughs> ตัวเดียวมันความบ่มั่วมันความบ่นั่น
อื
อื
ม คือราคาซื้อง่าย
ม
ครับผม
ฟันไปเลยเม็ดเดียวหางเดียว
มียี่สิบบาทก็ซื้อตามยี่สิบบาท
โอ
เออ
้ ดีเดะล่ะพ่อ
ครับ
ฟันเม็ดเดียวหางเดียวไปเลยบ่ต้องหลายเนาะ
ครับผม
อะ
ค่ะรอฝันแต่เก่าก็เดี๋ยวสิจอบเรื่อยเรื่อยดอกพี่น้อง เราก็บ่รู้ว่าสิฝันมื้อใดเนาะ
ครับผม นี่ละทุกอย่างสิละจนสิละ
อืม ค่ะ
ส่วนมากพ่อจะ
เอา
บอกนะ เอฟ ซี นะ พ่อไม่ได้ซื้อเนาะ ครับผม ส่วนมากจะบอกเอานะครับ
อืม
วันนี้ก็ได้เดินทางมาหาคุณพ่อถึงบ้านเลย
ค่ะ รู้จักแล้วบัดนี้ คันเกิดว่าโทรบ่ติดสินำฮอดเรือน <laughs>
เออมานี่นี่รอดเอามารอดนี่แหละนี่นี่นี่
ถ้ามาเร็วกว่านี้คือไม่เจอ
เออ บ่พ้อ
เพราะอยู่คำชะโนดอยู่
อยู่คำชะโนด
โอ้โห
เออโทร พยายามโทรอยู่คันโทรบ่ติด
อยู่อยู่อยู่ที่สแบงมาอยู่ที่สแบงครึ่งชั่วโมงผมก็ได้
อืม
อ๋อนั่งลุ้นเลข
มานี่ นั่งดูเลขอยู่โอ้ยว้าว
ดีใจ
<chuckles>
ผมผมเป็นคนปล่อยเลขผมผมนี่คิดสองมุมเนาะ
บ่เลขเข้า
เออ
เออ
หนึ่งสองถึกด่าหนึ่งกูคุณว่ามาเลขกูจะบ่เข้าบ่ผมนบแล้วนบอีก
<laughs> นบแล้วนบอีก
อืม
ผมพระนะมาถือดีเด้อยายผมจะนั่นว่าผมนบแล้วนบอี
<laughs> อืม
อยากอยากให้
กว่า
เอฟ ซี ได้เนาะพ่อเนาะ
<coughs> ครับผม
อยู่บ่เป็นสุขเลยว่าซั้น
ครับ
ครับ
เถาะ
คนปล่อยนี่เฮียนี่หนาวยกเฮียฟดออกเลย
<laughs>
เนี่ยผมมาพูดเรื่องจริงเนี่ยผมพูดไปนั่งทางนี้อยู่เนี่ยผม
<laughs> อีหลีเดะเออ คนปล่อยนี่เก๋งจนเหงื่อฟด
เออ
เออผมนั่งรุ่นสักพัก
อีหลีหั้นแหล้ว ลุ้นว่าสิถูกหยังเกาะพ่อ
ว่าเลขกูที่เขาบ่เนาะนี่หนึ่งหกละบาทนี่โอ้ยผมจนว่า
<laughs>
ครับ
ดีใจบ่เลขเข้าแล้ว
พอดีเอ้ากูกันไม่หนายหรอกเว้ยว่ามึงเพิ่นออกล่างกูเอาบนมันว่าแม่น
เออ
เออ
นี่ละ
สี่งวดนะฮะ สี่งวดนะครับ
ค่ะ
ครับผม
เอายังไงต้องรอ
เป็นกำลังใจให้คือเก่า คือผู้บอกนี่ก็ลุ้นพอแรงพี่น้องคะ
<coughs>
ผู้เบิ่งก็เป็นกำลังใจเนาะ อาจจะมีเข้ามีหลุด
ครับผม
ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม บ่มีไผอยากบอกเลขบ่ถูกดอกแม่นบ่พ่อ
โอ้ยมันเป็นศาสตราจารย์ตาพาแท้ๆยังมาขอนำผมผมผมบ
เออ
<chuckles>
อกตรงๆคุณพระคุณเจ้าสาธุ
<laughs> เออ
เพิ่นศีลรองสองร้อยยี่สิบเจ็ดผมแค่ศีลสามตัว
ค่ะ อืม
เออ ก็ยังไงก็รอเนาะ
ค่ะพิมพ์รอ
ครับผม
ครับ
ค่ะ เอฟ ซีค่ะวันนี้ก็ดีใจด้วยเนาะค่ะ
งวดที่แล้วก็ศูนย์หก
ผม
คุณพ่อ
มาศูนย์หกศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์หก
ศูนย์เก้าศูนย์หก
ศูนย์เก้าศูนย์หก
เนี่ยผมโอ้ยผมเสียใจโอ้ยผมนี่มันถึงบ่เนาะ
อิหยังเกาะ ลุ้น
<laughs>
ลุ้นว่าจั่งใดเกาะ
เออผมภาวนารวมหาคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์คุณพระคุณเจ้า
สิถูกบ่น้อว่าติ เออ
เออ
<laughs> ให้ถูกแหน่ถอนว่าติ
ครับผม
<chuckles>
ให้ให้ เอฟ ซี ถือผมกับ